มาครับกินข้าวครับผม ยายแอมชวนกินข้าวหน่อย
กินข้าวเยอะพี่น้องเอ้ย
เอ่อ ยายแอม
แกงป่า
แกงปลาอะไรเอ่ย
ปลาข้อ
<laughs> แกงปลาค้อใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
มาประจำบ้านก็เลยแกงปลาข้อ
อืม
คำใหญ่ๆเนี่ยแม่เอ้ย
ยำมันคาโค มาเยอะกินน้ำก้อยเยอะ
อืม
แซ่บ แกงเฉพาะกี่ชมกี่คมเด้อพี่น้อง
อืม
ก่อนชอบกินแต่หัวปลานะ ตัวต้นน้องเข้ามายาก แซ่บ กินอย่างบ่เบิ่งใครที่คอย
เห็นอะไรวะ
เพียง
เห็ดเพียงแม่ โอ้ยคนขี้ข้าน
อันนี้พักที่ชมกี่คมนี่
อืม
แซ่บ
อืมอ้ำ
<laughs> พวกหัวของ หมู แกงลาวที่สกล เหมือนแกงไทยเด้อ อร่อย พอแล้วค่ะ ก็แซ่บ เดี๋ยวให้วะ
เยี่ยมก็ถ่ายเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้
โอ้เต็มฝั่งเต็มพังแล้ว ฮ่าฮ่า
ยายแอมว่าจะอิ่มก็ไม่อิ่มสักทีครับ
โอ้ยไม่อร่อย
ไม่อร่อยทำไมไม่หยุดกินอ่ะกินอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้หรือเปล่าว่ากูแค้นเขา
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาน้ำดูลูก ไปเร็วๆ
ไอเบลล่าไปเอาน้ำมาให้ยายไป
เขาคำใหญ่นะ
<laughs>
ไม่ใช่เอาอันนี้สีเขียว
โอเคครับผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
อืม
วันนี้ยายแอมกินข้าวครับกินอร่อยมากครับผม
แซ่บ
นี่ฮะ ก้างปลาเต็มเลยครับยายแอม <laughs> โอเคครับ